ในสถานการณ์ที่ประเทศไทยมีจำนวนประชากรเด็กเกิดน้อยลงนะครับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายครับในการขับเคลื่อนในเรื่องของร่างส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพโดยเน้นในกลุ่มที่มีความพร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามรณรงค์ครับว่าจะให้มีความเตรียมความพร้อมอย่างไรก่อนที่จะสมรสและเมื่อสมรสแล้วเนี่ยจะเตรียมความพร้อมอย่างไรในการที่จะมีบุตรอย่างมีคุณภาพสูงสุดทางกระทรวงสาธารณสุขได้จัดระบบบริการให้คำปรึกษาให้กับคู่สมรสคู่สามีภรรยานะครับในการพร้อมที่จะมีบุตรและในรายที่มีปัญหาในเรื่องของการมีบุตรยากเองทางกระทรวงสาธารณสุขก็จัดระบบบริการครอบคลุมหมดทุกโรงพยาบาลของรัฐที่ครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับนโยบายนี้ก็จะผูกพันไปจนถึงชุดสิทธิประโยชน์ที่สปสชเนี่ยให้กับเรื่องของในคู่สามีภรรยาที่มีบุตรยากเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับพยายามที่จะขยาย การเข้าถึงบริการของคู่สามีภรรยาให้มากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็สามารถทำให้กลุ่มที่มีลูกยากเนี่ยประสบความสำเร็จไปหลายร้อยคู่แล้วในขณะนี้นะครับสำหรับในกลุ่มที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะกรมอนามัยก็พยายามส่งเสริมครับในการให้กลุ่มเยาวชนและก็กลุ่มสตรี วัยเจริญพันธุ์เนี่ยได้เข้าถึงคำให้การปรึกษานะครับว่าเมื่อประสบปัญหาความท้าทายในเรื่องการไม่พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ย จะสามารถเข้าถึงบริการการให้คำปรึกษารวมไปจนถึงบริการอื่นๆเนี่ยอย่างไรนะครับก็ขณะนี้เราพยายามขยายระบบบริการเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้ครับในสถานการณ์ที่มีการติดเชื้อของซิฟิลิสมากขึ้นในกลุ่ม เยาวชนและก็สตรีวัยเจริญพันธุ์นะครับรวมไปจนถึงกลุ่มไปทำงานเนี่ยส่งผลทำให้สตรีที่ตั้งครรภ์เนี่ยติดเชื้อและเชื้อมีการถ่ายทอดไปสู่ลูกแล้วเราพบว่าเด็กทารกมีการติดเชื้อซิฟิลิสมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายครับในการรณรงค์ให้ความรู้กับเยาวชนแล้วก็สตรีวัยเจริญพันธุ์แล้วก็คู่สมรสหรือว่าคู่นอนเนี่ยให้เขารู้จักมีความรู้ในเรื่องของโรคซิฟิลิสและการป้องกันตัวเองโดยเฉพาะการใช้ถุงยางอนามัยรวมไปจนถึงการคุมกำเนิด ด้วยวิธีอื่นๆครับเพื่อที่จะได้ลดปัญหาเรื่องการติดเชื้อซิฟิลิสที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ครับสุดท้ายนี้ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามที่จะ ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น UNFPA นะครับกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเปิดพื้นที่ในการทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะสามารถ ส่งเสริมเรื่องของอนามัยการเจริญพันธุ์ในประเด็นต่างๆเนี่ยให้ครอบคลุมให้มากที่สุดแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือเรื่องของการนโยบายการส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพให้ขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างไรต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ